สวัสดีพี่น้องนี่ข้าก็มางกินหม่างหมงครับพี่น้องไปตลาดสิอพักเห็นหม่างมองก็เลยแบบเพิ่นเอฟซีเป็นหูอาเจียไปอัดคลิปเพื่อเอามาขายอะ่ะมาจีหันเหนื่อยทำเนี่ยครับเนาะทีที่พี่น้องกำลังมาแต่ครับ จัววัดเต้างเหี้ยมีกระคำเ้ยอยากสมจ้เวินอัดตอนนส้สมงวงสม อิม่มมอยามแดงน้อกันพี่น้องแซ่บๆพี่น้องแก้วหุงส์อืมอ่มาลองกินว่าลนๆเลยกินมุมมองพี่น้องโอ้ Để gì bên bạc, bạc nưng, nó rồi gió, rồi kinh sổng luôn rồi, bớt đây bớt đây này. อืมโอ้ยโอ้ยประเดี๋ยวแห็นมาดิอย่าเติพีกงเลยพีเหรอข้าวกระนั้งเหรอเปลี่ยนเนปล่าอืม เดี๋ยวบะเฮือนนี่นได้รสกลิมนเฮือนใส่เนามากินเขาเขข้ามมดไงแต่าบเฮือนกินเขาข้ามไงอืออนี้ต่มนี่มียังไรเลยพี่น้องกินหมืงม่วงโอ้ต่เด nhiều chị tâm ở đây kim làm gì không bay qua không mười kim mấy mạ อยากสมเจเว่นพี่เนอะเป็นเวียโมดีกินมอง,มองดนแฉบเว้มองมองครับสมค่ัเบิร์ดเด้พี่นอเนาะพวงมันใหญ่งงดต่เกนแสบมอง มเมื่อวานแค่เบาตะกุก,กววแต่บบาเปียกแก้วแซตานเมื่อวานว่าเหลือมี่เนีก็นนะ กินให้ค <un paid> ุมคาเอฟซีเนหายมากเอฟซีหายวากโอ้โหทีมันก็จะเวอร์แบบนี้เนาะ บังหวังเพื่อกระจบได้พี่เนางป่ากนไรก้แนเจเด้บอกว่าวางหนึ่งกินก็เาเฟ็นสะเดี่ยวพอดีพอดีเยี่มพี่นะพีดี่ยวชวนเจ็บเยอะป่าก้นไรก็แจะกดติดตามกดกระดิ่งคลิปนี้กะเดี่ยวที่เห็นกำม่วงอขอขอบใจ